นั้นยังไม่พอนะคะ เรายังมีบุคคลอีกท่านหนึ่งนะคะ ที่เขาประทับใจสินค้าของเรา และจะมาเล่าถึงความประทับใจว่าเห็นผลชัดเจนแค่ไหนนะคะ ขอเรียนเชิญคุณปฏิยานิดำค่ะ ค่ะช่วยแนะนำตัวแล้วก็เล่าถึงความประทับใจหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันตติยามิดำนะคะ วันนี้จะมาขอเล่าประสบการณ์ ตรงจากตัวเองนะคะจากผลิตภัณฑ์ที่เคยใช้มาก็คือตัวไลท์แม็กนะคะตัวไลท์แม็กอาชีพเดิมของดิฉันอาชีพแม่ค้านะคะแม่ค้าขายโรตีทำโรตีมาเกือบยี่สิบกว่าปีแล้วนะคะทีนี้ว่า ก่อนที่จะมาใช้สินค้าตัวเนี้ยก็ทำงานด้วยทำงานโรงงานด้วย ปวดประจำเดือนตั้งแต่มีเมนครั้งแรกครั้งแรกเลยนะคะปวดประจำเดือนปวดมากปัจจุบันนี้อายุห้าสิบกว่าแล้ว ปวดประจำเดือนมาสี่สิบกว่าปีเกือบห้าสิบปีมันเป็นอะไรที่แบบสุดๆเลยทนไม่ไหวจริงๆทำงานทุกครั้งที่โรงงานพอถึงเวลาต้องหยุดงานมีไหมคะใครมีแบบดิฉันมั่งดิฉันหยุดงานทุกๆเดือนเบี้ยขยันไม่เคยได้ ใช่ไหมคะเพราะเราไม่ไหวอะคือเราปวดอะจนในที่สุดมารู้จักกับผลิตภัณฑ์ของบริษัทไทม์ลี่ คุณดาวนะคะคุณดาวแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ว่าให้ลองทานดูเผื่อจะดีขึ้นอายุเราก็เยอะแล้วแต่ยังปวดอยู่เลยก็เลยตัดสินใจทานทานไปเดือนแรกอาการปวดเบาลงยังไม่หายขาดนะคะคือเบาลงด้วยความรู้สึกว่าอุ๊ยเรามีวันนี้แล้วเรารู้สึกว่าเราดีขึ้นพอมาเดือนที่สองขอบอกเลยว่าเหมือนเด็กทิ้งเลย เหมือนเด็กทิ้งจริงๆไม่รู้สึกเลยว่าอยู่ๆประจำเดือนก็มาโดยที่เราไม่รู้สึกตัวแล้วอาการปวดท้องก็หายไปเลย เป็นอะไรที่ประทับใจมากๆเลยนะคะตรงนี้ขอบอกเลยและ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะและอีกนิดนึงนะคะขอบอกเลยนะคะผลพลอยได้ของผู้หญิงเรา อันนี้แน่นอนเลยค่ะเวลาทานไลท์แม็กทานมาทุกวันนี้ก็ยังทานอยู่นะคะปกติตอนแรกกินสองเช้าสองเย็นสองแต่ปัจจุบันนี้เช้าหนึ่งเย็นหนึ่งผลพลอยได้ที่ที่ได้มาก็คือสามีถามว่าไปทำอะไรมาสุดยอดมากๆเลยค่ะขอบคุณมากนะคะ
ผลิตภัณฑ์เล็กๆน้อยๆ